รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ร่วมกับบริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชน และ Village Television เสนอรายการ มาลัยเสี่ยงรัก คุณบอม คุณพ่อนักดนตรีมาเซอร์ ที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นเด็กแนว วัย สามสิบเอ็ด ปี แม้บุคลิกภายนอกจะดูขรึมๆ แต่เมื่อได้อยู่กับลูกสาว ทุกคนก็ต้องตกหลุมรักในความอบอุ่น แต่พอถึงเรื่องความรักเมื่อไม่นานมานี้ต้องเลิกรากับคนรักเพราะความหึงหวงที่มากเกินพอดี และตอนนี้คุณบอมของเราก็มองหาใครสักคนเป็นคนที่พอดีของกันและกันตลอดไป
คำว่ารักของผมนะครับหมายความว่าการที่คนสองคนเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันและยอมรับในความงี่เง่าของกันและกันได้มากกว่าที่จะแบบมีความสุขด้วยกันได้มากกว่าอะไรเงี้ยสวัสดีครับผมบอมมือเบสวงภูมิจิตครับที่ดินันจันทร์แห่งผลฮะอายุสามสิบเอ็ดปีครับภูมิลำเนานะครับเป็นคนกรุงเทพครับคุณพ่อเป็นคนกรุงเทพครับคุณแม่เป็นคนเหนือผมก็เกิดและโตที่กรุงเทพเนี่ยแหละคุณพ่อก็จะทำทำโรงงานสกรีนส่วนคุณแม่เนี่ยก็จะขายส้มตำไปพ่อแม่แยกทางกันครับตั้งแต่เด็กละการศึกษานะครับก็เรียนจบมัธยมปลายครับหลังจากจบมัธยมปลายเนี่ยเรามีความคิดว่าเรายังไม่รู้จะเรียนอะไรดีเราก็เลยไปไปทำงานฮะตอนนั้นเข้าไปสมัครบริษัทแอนิเมชันทำแอนิเมชันเรารู้แล้วเราชอบอะไรงั้นเราจะไปเรียนแต่พอมานั่งคิดอีกทีเฮ้ยนี่เรากำลังทำงานอยู่เออเราก็เลยทำก็ทำต่อไปทำต่อไปจนแบบ เจ็ดแปด ปีถัดมาจนเราไม่ได้เรียนอ่ะจนเราแบบเปิดออฟฟิศเองตอนนี้ทำเสื้อครับดูแลธุรกิจต่อจากที่บ้านฮะก็ทำเสื้อยืดสกรีนเขียนการ์ตูนดีไซน์ character เป็นงานหลักแล้วก็มีเล่นดนตรีเป็นงานรองครับประสบการณ์การเล่นดนตรีที่ผ่านมานะฮะวนเวียนอยู่ในวงการนี้มาแบบร่วมสิบปีแล้วก็ยังเป็นวงแบบกึ่งดังกึ่งไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นวงที่คนก็ไม่ได้รู้จักกันกว้างแต่ว่าเออเราก็มีฐานแฟนเพลงของเราอยู่เยอะอยู่อะไรเงี้ยจริงๆดนตรีมันเหมือนการบำบัดจิตใจมากกว่าเราทำงานอย่างอื่นมาแล้วเราเหนื่อยกับมันมาละแต่ถ้าเราได้เล่นดนตรีมันจะเป็นเป็นเรื่องของการแบบผ่อนคลายรีแลกซ์อะไรเงี้ยเราเราอยู่ได้ด้วยดนตรีอ่ะเรามันมันเหมือนหล่อเลี้ยงหัวใจเราอะไรเงี้ย เออเวลาว่างก็ชอบไปเดินพวกตลาดขายของเก่าอะไรเงี้ยครับของเล่นของสะสมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่เห็นในห้องเลยครับก็มีพวกสมบัติบ้าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยก็มีพวกกีตาร์พวกรองเท้าอะไรเงี้ย เทปเพลง ยังเป็นคนฟังเทปเพลงอยู่ ตอนนี้มีลูกสาวครับหนึ่งคนครับชื่อน้องลินินครับน้องอายุหกขวบกำลังพูดเก่งเลยฮะคล้ายเราเหรอก็น่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยแหละครับชอบวาดรูปชอบศิลปะนะชอบวาดรูปบางทีก็วาดเต็มโต๊ะเต็มตู้พ่อไปหมดเลยอะไรเงี้ยเป็นพ่อที่ไม่ใช่พ่อเป็นเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่า ยังอยู่ในวัยที่แบบยังไม่รู้สึกว่าเราเราแก่ขนาดเป็นพ่อได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราสามารถสอนและบอกทุกอย่างเขาได้ในสไตล์แบบเหมือนพี่ๆน้องๆมากกว่าอะไรเงี้ย คือจริงๆการมีลีนินขึ้นมาบนโลกเนี่ยครับมันมันเป็นสิ่งวิเศษนะมันทำให้เราแบบเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีมากๆอะไรเงี้ยคือรักเขาที่สุดรักโดยไม่ไม่มีไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย แค่รู้ว่ามีเขาขึ้นมาก็แบบเรารักเขาไปแล้วโดยที่ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันเลยด้วยซ้ำ ผ่านความรักมา ไม่เยอะมากครับก็จะมีหลักๆก็จะมีของเนี่ยครับแม่น้องลีนิน แล้วก็ ถัดจากแม่น้องลีนินก็มีเพิ่งเลิก กับแฟนคนปัจจุบัน เมื่อช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ จริงๆเราพยายามแก้ไขทุกอย่างที่เราแบบไม่ว่าจะเรื่องเฉยๆชาๆอะไรของเราเราก็แบบเอาใจใส่กับแฟนคนนี้มากแต่แล้วก็แบบมันก็ยังมีเรื่องที่มันมันต้องให้เป็นเรื่องอยู่ครับเพราะว่าเขาเป็นคนขี้หึงขี้หึงเกินไปอะไรเงี้ยแล้วเราอ่ะด้วยความที่เป็นศิลปินเนี่ยคนก็จะเข้ามาคุยมาอะไรเยอะถึงเราจะไม่สนใจก็เหอะแต่เขาก็แบบเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เฟดตัวออกไปเองแต่ก็คือ เราก็เคลียร์กันด้วยดีนะ ที่ว่าตอนนี้ทำไมยังโสดอยู่ก็คือเหมือนเรา เรายังต้องการเวลาอยู่กับตัวเองสักพักอะแต่จริงๆก็เริ่มเหงาแล้วแหละ <laughs> เพราะอย่างของลีนินเนี่ยฮะลีนินเขาจะมากรุงเทพแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์กับช่วงปิดเทอมแล้วอย่างวันธรรมดาเนี่ยเขาก็จะอยู่เรียนอยู่ราชบุรีฮะห้าวันเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อยู่คนเดียวแบบจริงๆจังๆเลยทำข้าวกินคนเดียวนอนดูหนังทำอะไรคนเดียวตลอดบางทีมันก็เหงาแหละถ้าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอีกคนหนึ่งเนี่ยอันนี้สำคัญตรงที่หนึ่งคือ ลินินต้องรักเขาด้วยแล้วเขาก็ต้องรักลินินด้วย
เอาเลยครับคุณผู้ชม เมื่อคุณพ่อนักดนตรีสุดเซอร์ออกตัวมาแล้วว่าโสดสนิท พร้อมแล้วกับรักครั้งใหม่ ที่คาดหวังว่าจะเป็นรักที่จริงใจต่อกัน ทางรายการมาลัยเสี่ยงรัก จึงได้ค้นหาในฐานข้อมูลทั้งหมด จากคอลัมน์มาลัยเสี่ยงรัก พบแล้วครับว่ามีสองสาวโสด ที่มีแววตรงสเปคตามแบบที่คุณบอมต้องการ มาดูกันนะครับ ว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้าง
ความรักก็เหมือนบทเพลงค่ะ มีทั้งสุข เศร้า เหงา ถึงมันจะมีหลายรสชาติ แต่หนูก็ชอบที่จะฟังมันค่ะ ชื่อเจนปุญญนุชปิยพานีค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขนชั้นปีที่สี่ค่ะ ก็ตอนนี้หนูก็มีถ่ายแบบค่ะ เป็นถ่ายละครหรือเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็มีภาพยนตร์ ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพค่ะ พ่อเป็นคนจีน แต่ว่าเขามาเกิดที่กรุงเทพ แม่หนูเป็นคนเชียงราย เกิดที่เชียงรายเลย แต่ว่าเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ เป็นคนชอบออกกำลังกายค่ะ ก็คือจะเป็นแบบตีแบด ตีปิงปอง แล้วก็เข้าฟิตเนสบ้าง แล้วก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงค่ะ แบบอาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย ก็จะร้องเพลงตลอดเลย หรือไม่ไม่มีอะไรทำก็นั่งร้องเพลงไปเรื่อยๆ
อาจเป็นเพราะพรหมลิขิตรักมันเลยติดออกฤทธิ์ภายในใจเราทุกวันฉันไม่เคย
โอ้โห รักครั้งล่าสุดที่เพิ่งจบไปเลยนี่ คบกันมาสามปีค่ะ แต่ว่าทะเลาะกันทุกวันเลย คือครึ่งปีแรกนี่ดีมาก เหมือนเป็นช่วงโปรโมชั่น ดีมาก แล้วพอเริ่มหลังจากนั้นมันก็เป็นอารมณ์ที่แบบ เขาคงเบื่อโปรโมชั่นหมด ไม่ค่อยใส่ใจ ด้วยความที่เรารักเราก็ทน ทน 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 ก็เหตุผลที่ทำให้เลิกเพราะว่าล่าสุดจับได้ว่าแบบเขาคุยทีเดียวสามคนอะแชทในไลน์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลบ ลบ ลบ เรามีวันนึงหันไปมองอะไรเด้ง ก็แบบ เอ๊ะ คนนี้ไม่รู้จักเลย ก็เลยเปิด อ้าว เฮ้ย ข้อความก่อนหน้าหายไปไหนอะ แล้วก็มาไล่ดู จับได้รวมๆแล้วประมาณสามคน หนูอยากมีครอบครัวนะ ที่อบอุ่น อยากแต่งงาน แต่ว่าถ้าเกิดมีคนที่เขารักเรา อยากแต่งงานกับเรา เขาก็ต้องใช้ชีวิตกับเราอยู่ตรงนี้ได้ก่อน รอให้เราพร้อมก่อนอะถามว่าหนูเปิดใจไหม หนูก็เปิดใจนะ แต่ว่าหนูอยากได้คนที่เขาเว้นแก็บไว้อะ ระหว่างซึ่งกันและกัน มีชีวิตของเขา ชีวิตของเรา แล้วก็ชีวิตที่รวมกัน อืม มันทำให้เรามีความรักที่ยั่งยืนมากกว่า อันนี้คือในความคิดหนูนะ
คุณเจน นักศึกษาวิศวะสาวสวยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่มาพร้อมความสวยใสน่ารัก ก็เคยโดนพิษรักร้ายแรงจากคนเจ้าชู้ และถึงเวลาแล้วที่อยากจะมีคนรู้ใจและซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ทำร้ายกันก็พอ
จงเชื่อในพรหมลิขิต จงเชื่อในเหตุการณ์ที่นำพาความรักมาให้ แนนเชื่อว่าความรักไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้พบเจอกัน สวัสดีค่ะ ณดาพรแซ่โง่ค่ะ ชื่อเล่นแนนค่ะ อายุ สามสิบ ค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพค่ะ พ่อแม่ก็เป็นคนกรุงเทพ ธุรกิจที่บ้านก็คือพ่อแม่ทำร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อน การศึกษาจบโรงเรียนบางกะปิค่ะ มัธยมปลายค่ะ แล้วก็ต่อวิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ สาขาการจัดการครัวและภัตตาคาร ตอนนี้ทำเป็นเชฟอยู่ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลค่ะ เวลาที่เราทำอาหารพวกยุโรปอิตาเลียนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเรามีความสุข ก็เป็นคนชอบกินสลัด มีความสุขกับการทำสลัด งานอดิเรกค่ะ ถ้าว่างก็ชอบอ่านหนังสือ หนังสือก็จะเป็นแนวธรรมะ ปกติก็เป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญอยู่แล้ว ไปนั่งสมาธิอะไรเงี้ย ก็คือตอนมีแฟนก็ไม่ค่อยบ่อย แต่พอเลิกกับแฟนเนี่ยก็เข้าวัดมากขึ้น ทุกวัน แทบจะทุกวันเลยดีกว่า มีแฟนมาแล้วสามคนค่ะ คนล่าสุดเลยนะคะ ก็เป็นผู้ชายที่แบบดีมาก แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเรารักกันมากนะ ไม่เคยคิดว่าเขาจะเลิกกับเรา เราเข้าใจว่าเขาอะไม่มีเวลาให้เรา เพราะว่าเขาเรียนโทด้วย แล้วก็ย้ายงานใหม่ด้วย พอหนักเข้ามันแบบสามเดือนไม่มีเวลาให้กันเลย เราก็บอกว่าเออพูดได้นะ มีอะไรก็บอก เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาคบกับน้องอะมาสองเดือนแล้ว แล้วเขาก็ตั้งใจว่าจะบอกเลิกเรา แต่เขายังไม่กล้า เพราะว่าแบบเราดีกับเขามากจนเขาไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยทุกวันนี้โสดค่ะ โสดมาแล้วหนึ่งปีสามเดือนค่ะ ก็ได้อยู่กับตัวเองค่ะ ได้ไปทำบุญมีเวลามากขึ้น แต่มันก็มีเหงาบ้างค่ะ คือมันจะมีเป็นช่วงแบบบางอารมณ์ที่แบบว่าอยากมีใครสักคนที่แบบเวลาเราทำงานเหนื่อยๆ แล้วเขาก็มาอยู่ข้างๆเรา แล้วเราก็แชร์ความรู้สึกเรา แล้วให้เขาแค่บอกเราว่าแบบ เออสู้ๆนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแนนเชฟสาวคนเก่งที่มาพร้อมความสวยครบเครื่องตามหลักหญิงไทยวัย สามสิบ ปี ก็เคยมีความรักที่เจ็บปวดมาแล้ว และหวังแค่จะมีชายหนุ่มที่พอดีและดีพอของกันและกันและเราก็ได้เห็นหน้าตาและนิสัยใจคอของแต่ละคนกันไปแล้วนะครับ มาดูกันสิว่าก่อนจะออกเดทครั้งแรก หนุ่มๆสาวๆของเราจะมีวิธีเตรียมตัวเตรียมใจให้กับความประทับใจครั้งแรกอย่างไรกันบ้าง
ที่ออกเดทที่อยากจะไปที่แรกนะครับ เนื่องจากตอนนี้เราเริ่มแบบใส่ใจสุขภาพเราแล้ว เราจะพาไปวิ่งมาราธอนครับ เราไปวิ่งกันเนี่ย พาเลนินไปวิ่งด้วย จะได้แบบทำความรู้จักกันไปด้วย แล้วก็เราอยากรู้ว่าผู้หญิงที่ ที่จะเข้ามาตรงเนี้ย เขาพร้อมจะวิ่งไปกับเราหรือเปล่า
ถ้าได้ไปเดทโดยการไปวิ่งมาราธอน มันก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะแบบว่าคนอื่นเขาก็จะแบบไปเดทกันตามห้างร้านอาหารอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็คือหนูก็ยังไม่เคยไปทั้งที่เฮ้ยเราก็ชอบออกกำลังกายทำไมเราไม่ลองไปดูบ้างหนูก็จะเตรียมตัวอย่างเช่นว่านอนให้ไวขึ้นตื่นเช้ามาจะได้แบบฟิตฟิตแล้วหนูก็ จะเตรียมความเป็นตัวของตัวเองไปให้พร้อมเพื่อคู่เดทของหนูเขาจะได้แบบ เฮ้ยรู้สึกว่าเราจริงใจนะ
เตรียมตัวยังไงเหรอ หนึ่งเลยเดี๋ยวต้องเริ่มวิ่งแล้วครับ ต้องฟิตแล้ว <laughs> วิ่งไม่ทันสาวนี่แย่เลยอายเขา ส่วนที่ออกเดทอีกที่นึงนะครับ ไปเดินสวนสาธารณะกันดีกว่า ไปแบบไปนั่งปิกนิกทำอะไรไปกินกันนั่งคุยกันก็น่าสนุกดี เพราะแบบถ้ามีใคร มานั่งด้วยคุยด้วยก็ก็น่าจะดีอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าได้ไปเดทที่สวนสาธารณะเหรอคะ ก็ดีค่ะ ได้เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราไม่เคยไป นั้นก็อาจจะทำอาหารไปนั่งกินปิกนิกกันค่ะ
เดทแรกคุณบอมและน้องลีนินก็ตื่นแต่เช้าขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยไม่รู้จะเอาใจ sport girl อย่างคุณเจนหรือเปล่าและเราก็มาอยู่ที่นี่ครับสวนลุมพินีณลานตะวันยิ้มที่ที่ทั้งสามคนจะร่วมทำกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล Run for the King สองพันสิบสี่ วิ่งหุ้มเกราะแต่เอ๊ะไม่รู้ว่าคุณเจนจะตื่นทันหรือเปล่านะ
โอ้ โอ้ย
ใช่พี่บอมปะคะ
อ๋อใช่ครับ
ชื่อเจนนะ
อ๋อเจนสวัสดีครับ ลงก่อนไหมเนน
ได้
เออ เออ อืมสวัสดีครับพี่เจนก่อนสวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรคะ
ลินินฮะหกขวบครับ
อ่า
พูดไม่ค่อยเก่งครับต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งปกติเจนมาวิ่งอยู่แล้วอะครับ
ไม่ค่อยนะแล้วแต่ครั้งอะค่ะ
อืมไอ้ไอ้
อืม กัดด้วย
อันนี้คือยังไม่ได้กินข้าวครับต้องกินพ่อไปก่อน
หิวหิว
คุณเจนทำงานอะไรครับ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ
เรียนวิทย์วะ
อืม
อืมอยู่มอเกษตรปีสี่แล้วจะจบแล้ว
สาวิตวะ
<laughs>
โอ้ยไม่ทันไรก็ได้บวยซะแล้วล่ะครับคุณบอมคุณเจนอ้าวออกแรงกันหน่อยนะครับ
โอเคครับเจนเรื่องจากเนื่องจากเราเป็นแบบว่าวงอินดี้ที่ ไม่ดังมากครับ
อ่า
สมมุติว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดดังมากๆขึ้นมาแล้วมีแบบแฟนคลับมีอะไรเงี้ยแฟนคลับสาวๆมาหอมหรือมากอดอะไรเงี้ยสมมติวันนั้นเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
อ่า
เจนจะจะโอเคไหมจะทำยังไงอะไรเงี้ย
เอาเอาตามตรงคือ
อ่ะตามตรงสิ
คือ เฉยๆกับตรงนี้นะ เพราะว่ามันเหมือนหน้าที่การงานปะพี่ไม่ได้ไปพิศวาสอะไรเขาไม่ได้ไปลุ่มหลงหรือไม่ได้ไปปันใจให้เขาก็คือเขาก็คือแฟนคลับเรา
อืม
จุดนี้มันต้องใช้เหตุผลน่ะ
อืม
ไปหึงแตกทุกเรื่องก็ไม่ใช่ อืม
ดีครับ
เนอะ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 
ไป
นี่มา
ไปต่อฮึบ
พอวิ่งมาสักพักก็ดูทั้งสามคนจะหมดแรงแล้วนะครับสู้เขาหน่อยนะครับคุณบอมคุณเจน
พักก่อนเอ๊ะลงก่อน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
แต่เปล่าถามเจนว่าถ้าเกิดเราจะแลกรหัส Facebook กันเนี่ยเจนจะโอเคปะ
password เหรอ
ใช่
เอาจริงๆอ่ะมันก็โอเคนะแต่แบบในความคิดคือ มันมันไม่จำเป็นอ่ะเพราะว่า คนที่แบบเขาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะไว้ใจกันอ่ะแล้ว เราก็ควรทำตัวดีๆป่ะ ไม่ต้องไปค้นเขาหรอกถ้าเขารักเราเขาก็คงไม่ไป คุยกับคนอื่นหรอก
อืม
อืม
ถูกต้อง
แม่แม่แม่ <laughs> คุณเจนดูจะเข้ากันดีกับน้องลินินนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าคุณพ่อบอมจะว่ายังไงแต่ถ้าเป็นผมแล้วก็โอ้ยดีใจฝุดๆไปเลยล่ะครับ
ครั้งแรกที่เห็นพี่บอมก็รู้สึกแบบเฮ้ยเขาดูมาเซอร์เซอร์ดีอ่ะแบบ ดูเป็นคนที่แบบชิลๆไม่เป๊ะไม่เนี้ยบแบบสบายๆอ่ะ สิ่งที่ประทับใจในตัวพี่บอมก็เขาดูมีความคิดเห็นตรงกับเราหลายๆอย่างนะพอเราตอบถามกลับปุ๊บเขาตอบแบบความคิดเห็นเดียวกับเราอ่ะแบบเหมือนเราเป็นคนชอบดนตรีด้วยแล้วเขาก็แบบเล่นดนตรีออกกำลังกายกันสนุกสนานโอเค
ครั้งแรกที่เห็นเจนนะครับขาวมากขาวจนแบบจนน่าตกใจเพราะว่าตัวเราดำไงแล้วเดินก็แบบเหมือนทางม้าลายอะไรเงี้ยไอ้ที่ประทับใจในตัวเจนนะครับเจนดูเป็นคนแบบมั่นใจมากอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ ก็คุยคุยคุยด้วยสนุกลินลินยอมให้จับมือได้นี่ถือว่าโอเคละแสดงว่าเป็นคนใช้ได้ประมาณนึงฮะ
และเดทต่อมาคุณบอมและน้องลินินก็มารอที่สวนสาธารณะซึ่งเป็นสถานที่ที่มากันบ่อยๆอยู่แล้วแต่วันนี้ต้องมาเพื่อปิกนิกกับคุณแนนอ้าวแต่ไงให้คุณแนนหอบของมาเยอะแยะขนาดนี้ล่ะครับเนี่ยแม่ไม่รู้ขนอะไรมานะครับคุณแนน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ไปสวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพาเดินดูแล้วกันไปเช่าจักรยานปั่นกันดีกว่า
ไป อ๋อ
<laughs> ปั่นจักรยานเป็นเปล่า
เป็นค่ะ
โอเค ของแนนทำงานอะไรนะฮะ
อ๋อแนนทำงานโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลค่ะ
เป็น
เป็นเชฟค่ะ
เชฟทำอาหารอะไรอะฮะ
อาหารอิตาเลียนค่ะ
เจ๋งเนาะ <laughs> เราเป็น
อืม
เป็นนักดนตรีแล้วก็ทำเสื้อยืดด้วย
อืมทำอาหารอิตาเลียนเนาะก็เลยทำอาหารมาให้ทานอันนี้เป็นเพนเน่
โอ้
white cream sauce ค่ะน้องลินินชอบกินพาสต้าไหมคะ
ตายละ โห กินเปล่า
นี่แล้วก็อันนี้ก็ กับพิซซ่าค่ะนี่
ตายละ
ทำเองเมื่อเช้า
โห
พิซซ่า smoked salmon
โอ้โห ดูจากหน้าตาพ่อลูกคู่นี้แล้ว ดูอร็ดอร่อยกันมากแน่ๆบอกได้เลยแหละครับว่าดูจากภาพแล้วเนี่ยโอ้ยผมละหิวขึ้นมาเลยแหละครับ
โอเคไหมคะรสชาติ
อร่อยเลยครับ
ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ปกติอาหารอิตาเลียนก็กินในร้านอาหารเนาะเราเปลี่ยนมากิน <laughs> สวนสาธารณะ
<laughs> ก็เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังเป็นแบบเป็นนักดนตรีใช่ไหมถ้าสมมุติว่าแบบ วันหนึ่งเราเราดังกว่านี้ขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับผู้หญิงอะไรเงี้ยมามากอดมาหอมเราอะไรเงี้ยแนนจะว่าไงมั่ง
นั่นก็ไม่ว่าอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของงาน แล้วก็ธรรมดาที่จะต้องมีคนมาปลื้มเราถ้าไม่มีคนมาปลื้มเรานี่ปีแปลกเพราะเราเป็นนักดนตรีใช่ป่ะ
อืม เออจริง
มันก็เป็นก็ไม่เป็นไรค่ะไม่รู้สึกอะไรเป็นเรื่องของงาน
อืม
เมื่อกินอาหารเสร็จคู่คุณบอมและคุณแนนก็ออกเดินเล่นกันต่อโถโถโถทำอะไรก็เกรงใจคนโสดอย่างผมกันบ้างนะครับคุณบอม
ได้เล่น Facebook บ้างไหมครับ
เล่นค่ะเล่น
อ่ามีมีคำถามหนึ่งถ้าเกิด ถ้าสมมุติเราเราคบกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราจะขอแบบแลก password อะไรเงี้ยแนนจะเทหรือเปล่า
ก็โอเคนะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือถ้าสมมติว่าต้องการให้แลก password เพื่อความสบายใจแนนก็ให้แลกแต่ถ้าสมมติว่าอย่างแนนจะไปขอพี่แลก แนนไม่ขอเพราะว่าแนนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าคนที่เราคบด้วยเนี่ยขอแนนก็ให้ให้เขาสบายใจมันทำมันให้ได้อยู่แล้ว
หนึ่งสองสามโดด
ครั้งแรกที่เห็นพี่บอมก็เซอร์อะค่ะแบบเซอร์มากหลังจากได้คุยกันนะคะเราก็นึกว่าแบบพี่ก็จะแบบสไตล์ว่าเซอร์เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยแต่แบบคือเขาก็แบบสุภาพอะค่ะแล้วก็ดูเป็นผู้ชายที่เป็น Family Man อะไรเงี้ยค่ะดูเวลาเขาเล่นกับลูกเขาดูน่ารักดีค่ะ
ประทับใจในตัวคุณแนน เริ่มจากเขาทำพิซซ่ามาให้กินด้วยคือทำอะไรมาให้กินเนี่ยเราว่าเออเขาโอเคนะแล้วก็ เป็นผู้หญิงชอบทำอาหารอะไรเงี้ยเราเราว่าเราว่าดีเลยเพราะว่าเราก็ชอบทำอาหารเหมือนกันแล้วก็เออบางทีเราอยากให้เขาสอนบ้างอะไรเงี้ยรวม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 แล้วดีฮะคุณแนนดูแบบว่าสงบเยือกเย็นดี <laughs> รู้สึกว่าเออพอเราอยู่แล้วเออสบายใจเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
หลังจากที่คุณบอมได้พาทั้งสองสาวไปออกเดทกันมาแล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุดของคุณบอมแล้วล่ะครับ เรามาตามลุ้นกันนะครับ ว่าการตัดสินใจของคุณบอมของเราจะเลือกสาวคนไหนที่เข้าตาตรงใจมากที่สุด อยากจะบอกเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน
คำถามแรกที่ถามคือด้วยความที่เราเป็นศิลปินเนี่ยเป็นนักดนตรีเนี่ยมันจะมีถ้ามีแฟนคลับเข้ามากอดหรือหอมเราอะไรเงี้ย เขาจะหึงหรือเปล่าหรือเขาจะทำยังไงซึ่งมันเกิดขึ้นได้จริงๆครับแล้วมันก็มันก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆฮะทั้งเจนและแนนนะครับตอบเหมือนกันไม่เป็นไรเขาเข้าใจเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องงานแล้วก็มันเป็นเรื่องคอนแทคของเรากับกับคนฟังด้วยซึ่ง เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้หึงหวงอะไรแล้วก็เราว่าเขาเขาทั้งสองคนนะเข้าใจดีคำถามต่อมาเราถามว่าถ้าเราขอแลกรหัส Facebook กันเนี่ยเขาจะจะให้หรือเปล่าจริงๆก็ไม่มีเหตุผลนะเราแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นตัวเราถ้าเจอคำถามแบบนี้เราก็คงไม่ให้อะไรเงี้ยเราแค่อยากรู้ว่าเขาจะคิดยังไงกับคำถามนี้มากกว่าแล้วซึ่งทั้งสองคนก็คือก็ให้แต่ว่าให้ในเชิงที่ว่าถ้าอยากดูก็ให้แต่ถ้าจะขอเนี่ยเขาคงไม่ขอจากเราเราก็รู้สึกว่าเออใช่เราเราก็เป็นอย่างนั้นแหละถ้าเกิดเขาอยากรู้อะไรของเราอ่ะ เราพร้อมจะให้เขาดูแต่เราคงไม่แบบไม่ไป ล่วงเกินที่จะไปดูของของเขาอะไรเงี้ยทั้งสองคนตอบคำถามเหมือนกันครับ เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเหตุผลก็เหมือนกันจริงๆมันตอบตรงใจเราทุกคำถามเลยเพราะมันเป็นมันเป็นคำตอบที่เราคิดอยู่ในใจแล้วแหละถ้าเกิดเราโดนถามอะไรประเภทเนี้ยเราก็คงตอบแบบที่เขาตอบอะสิ่งที่ไม่เหมือนกันของทั้งสองคนเนี่ยครับเป็นเรื่องของบุคลิกละถ้าต้องเลือกสานต่อจริงๆเวลาวันเดียวมันสั้นมากเลยนะต้องเลือกยากเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆทัศนคติทั้งสองคนมันมันดีทั้งสองคนเลยอะแต่ถ้าเราต้องเลือกณเวลานี้เลยนะ
แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่บอกได้เลยล่ะครับ ว่าถ้าผมเป็นคุณบอมเลือกไม่ถูกจริงๆ อีกคนก็สดใสน่ารัก แต่กับอีกคนที่ก็มาพร้อมความประทับใจกับอาหารมื้ออร่อย แล้วคุณบอมของเราจะเลือกใครกันเลยครับ มาติดตามกันต่อได้เลย
เราน่าจะเลือกเจนนะครับด้วยไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเพราะแบบเจนก็ก็ยังเป็นคนฟังเพลงอยู่ยังไปคอนเสิร์ตบ่อยๆอะไรเงี้ยบางทีเราไปงานเดียวกันด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้จักอะไรกันอะไรเงี้ยส่วน แนนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราได้คบกันจริงๆนะเราก็ต้องมีปัญหาชีวิตแน่ๆเลยอะเรารู้สึกว่าของของแนนนี่จะแบบ คนละขั้วกับเราไปหน่อยแต่ ไม่แน่นะอีก สามสี่ ปีเราก็อาจจะแบบเปลี่ยนวิธีคิดเป็นแบบเป็นแบบแนนก็ได้เราอาจจะแบบเอออยากอยากจะสงบกว่านี้อะไรเงี้ย
สุดท้ายก็เป็นคุณเจนที่เอาชนะใจคุณบอมไปได้ โดยมุมมองและไลฟ์สไตล์ที่ชอบเหมือนเหมือนกัน ยังไงทางรายการมาลัยเสี่ยงรักก็จะตามลุ้นและให้กำลังใจทั้งคู่ต่อไปนะครับ
ถ้าพี่บอมเลือกที่จะสานต่อกับหนู มันก็เป็นการที่ดีนะพี่แบบได้รู้จักคนใหม่ แล้วก็นิสัยเขาก็โอเคอะแบบว่ามีมุมมองที่ตรงกับเรา น่าจะไปด้วยกันได้อะ
ถ้าพี่บอมไม่เลือกสานต่อแนนเหรอคะ ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรค่ะ ดีค่ะ ได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่พี่เขาชอบเหมือนเรา แล้วก็สามารถเป็นพี่น้องกันได้ มีอะไรก็ปรึกษากันได้ค่ะ
สำหรับคนที่แบบกล้าๆกลัวๆนะครับ มารายการเนี่ยเราว่า เลิกเลิกเลิกกลัวเหอะเราว่ามันมัน มันน่าสนใจนะการที่แบบเราได้มารู้จักใครเพิ่มเติมอะไรเงี้ยมันมันเป็นการเปิดโอกาสให้ให้ให้เราได้มาเจอคน คนที่เราไม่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 รู้ว่า ชาตินี้เราจะได้มาเจออีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย น่าสนุกดีครับอยากให้อยากให้ลองเข้ามาดูกันฮะ